รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนโรค NCD ป้องกันแก้ไขได้ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่อยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
อยุธยาไม่เคยสิ้น
คนดี
และเรายังมี
อสมดีดี
บ้านเดิมฉันอยู่อยุธยา คนรักจาก
1 2 3
นับอะไรครับ
ความดันเบาหวานไขมันรวมถึงโรคไตล้วนเป็นโรคที่คนชราหรือผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องพบเจอรพ.สต.วัดพระญาติการามตั้งรับกับเรื่องนี้อยู่อย่างเต็มที่
วิธีการที่จะคุมไม่ให้มีผู้ป่วยโรคเรื้อรังรายใหม่เพิ่มขึ้นก็เริ่มมาจากการปรับพฤติกรรม
แต่โรคผู้สูงอายุหรือ NCD จะลดน้อยลงทางเดียวทุกคนต้องป้องกันตัวเอง
ขณะนี้ประเทศไทยเข้าหมวดผู้สูงอายุคนเจ็บป่วยด้านนี้ไม่สามารถดูแลตัวเองด้านนี้เยอะมาก
อันดับต้นๆเลยเกิดจากพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค
ให้คนไทยนับขาผ่านการสอนของอสม.ในพื้นที่
ที่นี่จึงสอนให้มีการนับขาบคือการเลือกกินทั้งปริมาณและคุณภาพของอาหารในแต่ละวัน
เพื่อให้ประชาชนเกิด self-care คือดูแลตนเอง
อสม.วัดพระญาตินับขาบเก่งกันทุกคนแล้วใช่ไหม
ขอให้สุขภาพของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศจง <laughs> ประเทศไทยจง <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ารู้ทันป้องกันได้หรือรู้ทันแต่ถ้าไม่ทำก็ยากอยู่ขอรับ ขอให้อสม.จง อยุธยาจง ใจกะไรยิ่งได้เห็นชายหญิงดูแลตัวเอง สุขภาพสำคัญนะแฟนเพลงดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยสุขภาพกายใจมีเงินเท่าไหร่ไม่อาจซื้อคืน ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณตามใจปากจะยากนานสปสช.เขต 4ว่าไว้อยุธยานะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอน สปสช.รับโอนศูนย์ผู้สูงอายุของพม.มาอยู่ในความดูแลที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะ <laughs> จะบอกให้
พัวเพีย
ไม่มี
ลืมหนุ่ม นครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเลียงกัน
เพราะที่นี่
ดูแลด้วยใจ ศูนย์ผู้สูงอายุหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมที่อำเภอท่าอุเทนของกระทรวงพม.บัดนี้มีเกณฑ์ครบตามกำหนดที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขต 8 จะรับไปอยู่ในความดูแล
คุณตาคุณยายที่อยู่กับเราครับอย่างศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมครับปัจจุบันเรามีคุณตาคุณยายอยู่กับเรา100ท่านมีคิวรอประมาณเกือบ20ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยมีความคล่องตัวกว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายและบุคลากร
พอเขาขึ้นทะเบียนเป็น ศูนย์ชีวาภิบาลกับเราแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับงบประมาณเพิ่มเติมในการที่จะไปดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงแล้วก็ช่วยเหลือตนเองไม่ได้
ปัจจุบันปัญหาของผู้สูงอายุหรือคนชราของบ้านเรามีมากขึ้นเนื่องจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป
ดีใจมากที่สุดมีกองทุนสปสช.เข้ามาช่วยเหลือ
คิดไม่ถึงว่าคุณหมอพากันมาจากกรุงเทพจากอบต.ก็ยินดีครับ
ศูนย์ผู้สูงอายุนครพนมยินดีดูแลพี่น้องประชาชน 13 จังหวัดของทางภาคอีสานเรา
คนที่มีจิตใจดี
นครพนมสรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าปัญหามีวิธีแก้ไขมีถ้าช่วยกันแก้ไขดีปัญหาก็จะมีน้อยลงครับ
ขอให้ผู้สูงอายุทุกคนจง จง
แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดียววันกายเรานั้นมันแก่ แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง
เออ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าต้นทางคือครอบครัวคิดแก้กันไว้ก่อนปัญหาของผู้สูงอายุก็จะน้อยลงอำเภอท่าอุเทนนครพนมนะ <laughs> จะบอกให้
แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดียว